คนไม่มีสถานะอดีตคู่รักมอบกุหลาบช่อโตให้กันในคืนวันวาเลนไทน์ปิดเส้นทางเป็นคู่รักมาเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันที่สุดสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์กับไมค์ภัทรเดชที่สาวปุ๊กลุกได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกต้องมานั่งหาสถานะทั้งไมค์และปุ๊กลุกเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดรู้สึกอะไรไม่สบายใจปุ๊กลุกก็จะคุยกับไมค์เป็นคนแรกล่าสุดในอินสตาแกรมของทั้งคู่ได้โพสต์ภาพเดี่ยวถือช่อกุหลาบสวยๆโดยทางปุ๊กลุกได้โพสต์ว่าขอบคุณครับในขณะที่ไมค์ระบุแคปชั่นว่า Happy Valentine's Day งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวความน่ารักของทั้งคู่และแซวดอกไม้จากคนไม่มีสถานะพร้อมทั้งเชียร์ให้ลงรูปคู่เป็นจำนวนมากบอกเลยค่ะว่าเลิกกันแล้วใช่ว่าจะต้องเกลียดกันอย่างคู่นี้เลิกกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ปรบมือให้รัวๆเลยจ้าขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ